เอาไปแล้วไป โอ้โห แผ่นดินไหวฮะ ไม่น่าเชื่อไหวแรงมากเลย ต้องรีบออกครับ ประตูเปิดหมดได้ไหมฮะเดี๋ยว ประตูเปิดให้คนออกให้หมดได้ไหมฮะ วันนี้อันตรายมากนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยฮะ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยมันจะรู้ทันที คนยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร คือต้องตะโกนบอกไปว่าแผ่นดินไหว
ครับ <laughs> เห็นไหมครับ ตึกเนี้ย เขาปล่อยน้ำลงมาเลยท่อน้ำแตกครับพี่น้อง <laughs> เป็นสีสันสวยงามครับ นี่คือการดับร้อน หรือว่าท่อน้ำแตกครับ หรืออุบัติเหตุครับ ทุกคนดูนะครับ ผมว่าไม่น่าจะปกตินะครับ เคสนี้ หรือเขาดับร้อนครับ คนวิ่งลงทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ หรืองานก่อสร้างหรือถังแตกหรือท่อน้ำล้น ถนนรัชดาครับ กำลังจะเดินทางมาประมูลเจอพอดีครับ ไม่ทราบว่าเป็นเคสไหนแบบไหนไทยมุงเต็ม <laughs> ไทยมุงครับไทยมุง จอดกันเต็มครับ คือเคสไหนครับ แบบนี้ครับ
โอ้แผ่นดินไหวนานมากเลยเนี่ย โอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ออกมาอยู่กลางกลางออกมาอยู่กลาง ไปไหนออกมาอยู่กลาง โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านคะขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ อย่าวิ่งนะคะ ให้ใช้การเดินเร็วแทนนะคะ
กระเป๋า
เพื่อความสะดวกของการเดินทางค่ะ ขอให้ทุกท่าน
หาทางออกหาป้ายทางออกหาป้ายทางออก
ชั้นหนึ่งนะคะประตู Line Connection ในเวลานี้ค่ะ Attention please.
หาป้ายทางออกหาป้ายทางออก
Please don't run please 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 ระวังนะคะ
ตรงไหนอ่ะ
ใจเย็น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  ใจเย็นหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
ไปเราเดินออกก่อน เขาบอกให้เดินก็เดิน